สวัสดีน้องๆนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามทุกคนนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูลนะครับที่เรียกได้ว่าสำคัญกับน้องๆนิสิตทุกคนนะครับก็คือเรื่องของสภาพนิสิตนะครับกรณีของการพ้นสภาพนิสิตสำหรับนิสิตปริญญาตรีรหัส 57 เป็นต้นไปนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีตัวข้อบังคับมหาวิทยาลัยมหาสารคามว่าด้วยการศึกษานิสิตปริญญาตรีนะครับพ.ศ. 2557 ที่กำหนดไว้นะครับซึ่งเกณฑ์การพ้นสภาพก็จะมีอยู่หลายข้อด้วยกันนะครับแต่ตัวสำคัญอันนี้ก็คือในเรื่องของเกรดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีกี่กรณีนะครับที่จะทำให้พ้นสภาพนิสิตได้นะครับ การพ้นสภาพนิสิตนะครับสำหรับนิสิตรหัส 57 เป็นต้นไปนั้นนะครับก็จะมีการจำแนกเป็น2กรณีนะครับตามหน่วยกิตสะสมดังนี้นะครับ กรณีที่1นะครับหน่วยกิตสะสมนะครับหรือที่อยู่ในผลการศึกษาของเรามันจะเขียนเป็น CGX นะครับ CGX ซึ่งถ้าหน่วยกิตสะสมตรงนี้อยู่ที่ 30 ถึง 59 หน่วยกิตนะครับถ้าเกรดเฉลี่ยสะสมหรือ GPAX นะครับต่ำกว่า 1.50 นะครับตรงนี้จะต้องพ้นสภาพนิสิตนะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่2นะครับหน่วยกิตสะสมนะครับตั้งแต่ 60 หน่วยกิตขึ้นไปนะครับนับตั้งแต่ 60 เลยนะครับ 60 หน่วยกิตขึ้นไป ถ้าเกรดเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า 1.75 ตรงนี้ก็จะต้องเป็นพ้นสภาพนิสิตเช่นเดียวกันนะครับมีอยู่ 2 กรณีนะครับที่เกี่ยวกับเกรดแล้วทำให้พ้นสภาพนิสิตนะครับ ซึ่งการคำนวณหน่วยกิตสะสมที่เป็นเกรดนะครับตรงนี้ที่นำมาคำนวณเกี่ยวกับการพ้นสภาพนิสิตนะครับก็จะดูเฉพาะที่เป็นเกรด A B บวก B C บวก C D บวก D และ F นะครับ ส่วนกรณีของการที่ ระบบตัวนี้จะไม่คำนวณหน่วยกิตในรายวิชาที่เป็นเกรด S กับ U นะครับตรงนี้ก็จะไม่เอามาคิดในเรื่องของเกณฑ์การพ้นสภาพนิสิตวิชาที่เป็น S เป็น U ตรงนี้จะไม่นำมาคำนวณหน่วยกิตนะครับ และที่ไม่คำนวณ เกรด เหมือนกันก็คือที่มีสัญลักษณ์นะครับ W นะครับ R นี่ก็คือที่เคยติด F นะครับแล้วก็แก้ F ผ่านตัวที่เคยติด F ก็จะเปลี่ยนเป็น R นะครับ AU Audit นะครับเรียนที่ไม่เอาเกรดตรงนี้นะครับ3สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่นำมาคำนวณเกรดเหมือนกันนะครับจะไม่เกี่ยวกับเกณฑ์ของการพ้นสภาพนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับไม่คำนวณหน่วยกิตในรายวิชาที่เทียบโอนจากสถาบันอื่นนะครับนิสิตคนไหนที่มีการเทียบโอนมาจากสถาบันอื่นนะครับรายวิชาเหล่านั้นที่เทียบโอนได้นั้น จะไม่นำมา คำนวณเกรดที่จะเป็นกรณีของการนับหน่วยกิตหรือว่าเกณฑ์ของการพ้นสภาพนิสิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับ กรณีที่1นะครับกรณีที่ 1 ที่เป็นกรณีหน่วยกิตสะสม 30-59 หน่วยกิตนะครับ ให้ดูที่ช่องนี้นะครับ CGX นะครับ CGX นะครับ ถ้าอยู่ระหว่าง 30-59 หน่วยกิต ซึ่งตัวอย่างนี้อยู่ที่ 35 ใช่ไหมครับ ก็คืออยู่ในระหว่าง 30-59 GPAX นะครับ เกรดเฉลี่ยสะสมนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 1.29 ก็คือต่ำกว่า 1.50 ตรงนี้ก็จะต้องเป็นพ้นสภาพนิสิตนะครับ ตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่หน่วยกิตสะสม 30-59 แล้วก็เกรดเฉลี่ยสะสมไม่ถึง 1.50 นะครับ การดูเกรดตรงนี้นะครับ ตรงช่องตรงนี้ให้ดูที่ภาคการศึกษา สุดท้ายหรือว่าล่าสุดนะครับ ที่เรียนแล้วก็เมื่อเกรดออกครบทุกรายวิชาแล้วเท่านั้นนะครับ ก็คือด้านล่างสุดนะครับ ด้านล่างสุดเลยตารางล่างสุดเลยนะครับ ของหน้า เมนูผลการศึกษาในระบบบริการการศึกษานะครับ กรณีที่2นะครับ กรณีที่หน่วยกิตสะสม 60 หน่วยกิตขึ้นไปนะครับ เกรดเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า 1.75 ตรงนี้ก็จะเป็นพ้นสภาพนิสิตนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างนี้นะครับ กรณีที่ 2 ก็คือหน่วยกิตสะสม 61 นะครับ ดูช่องนี้นะครับ 61 หน่วยกิตนะครับ แล้วก็มีเกรดเฉลี่ยสะสม GPAX นะครับ อยู่ที่ 1.64 ก็คือต่ำกว่า 1.75 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพ้นสภาพนิสิตตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยมหาสารคามเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีอยู่ 2 กรณีนะครับที่จะทำให้พ้นสภาพนิสิตได้ในกรณีที่เกี่ยวกับเกรดนะครับ ก็น้องๆนิสิตลองศึกษาดูไว้เป็นข้อมูล นะครับ ในส่วนคลิปอื่นๆนะครับ ทางวิชาการ GE MSU ก็จะนำมา ให้เป็นข้อมูลให้กับน้องๆนิสิตของเราต่อๆไปนะครับ เพื่อใช้ประกอบการเรียนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามแห่งนี้นะครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการเรียนครับ สวัสดีครับ